ผู้หญิงจงรู้ไว้นะ ผู้ชาย3ประเภทนี้อย่าคิดแต่งงานด้วยเด็ดขาด แม้คุณจะขึ้นคานก็อย่าคิดจะมีชีวิตคู่กับคนแบบนี้ 1. ผู้ชายที่อารมณ์ร้อน หงุดหงิด โมโหง่าย ถ้าคุณอยู่กับผู้ชายนิสัยแบบนี้ คุณจะต้องอยู่อย่างระแวงไปตลอด เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่า เมื่อไหร่ที่เขาโมโห เขาอาจจะมาลงที่คุณก็ได้ แล้วคุณจะใช้ชีวิตลำบากมาก ถ้าคุณทำอะไรที่ไม่ถูกใจเขา แล้วเขาเกิดไม่พอใจขึ้นมา ท่าทาง สีหน้า เขาจะแสดงออกมาอย่างชัดเจนว่าเขาไม่พอใจ คุณไม่มีทางรู้เลยว่าคำพูดของคุณหรือสิ่งไหนที่คุณทำ มันไปสร้างความรำคาญหรือสร้างความหงุดหงิดให้เขา ถ้าคุณแต่งงานกับผู้ชายแบบนี้ ชีวิตคู่ของคุณไม่มีทางมีความสุขหรอก เพราะต้องระแวงเขาอยู่ตลอดเวลา เดาใจไม่ถูกเลย นิสัยของผู้ชายแบบนี้ เขาจะปากหวาน บอกรักคุณ ใส่ใจคุณ สิ่งเหล่านี้ที่เขาทำ มันจะทำให้คุณอารมณ์ดี และทำให้คุณหลงรักเขา ถ้ามองเผินๆ แบบคนที่เพิ่งรู้จักกัน ผู้ชายที่นิสัยแบบนี้ดูเป็นคนอบอุ่นมาก แต่นั่นแหละก็ได้แค่เหมือน แต่พอคบกันไปจริงๆ มันไม่ได้ดีอย่างที่คิด เจ้าอารมณ์มาก ผู้หญิงจงรู้ไว้นะ ถ้าคุณรักตัวเอง อย่าแต่งงานกับผู้ชายแบบนี้ เพราะชีวิตคู่ต่อจากนี้ไม่มีความสงบแน่ๆ และคุณจะทุกข์ใจไปตลอด 2. ผู้ชายที่เจ้าชู้ไม่รู้จักคำว่าพอ ผู้ชายประเภทนี้ไม่มีความซื่อสัตย์เลย เห็นแก่ได้ ไม่เคยมองเห็นความรักของคุณ และที่หนักไปกว่านั้น เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไป จะหวงคุณเอาไว้ จะห้ามคุณไม่ให้คุณคุยกับคนอื่น แต่ตัวเองกลับคุยกับคนอื่นได้ จำไว้นะ ไม่ว่าคุณจะทำดีกับเขาขนาดไหน ใส่ใจเขาทุกอย่าง ความดีของคุณก็เอาชนะความเห็นแก่ตัวไม่ได้ เพราะคนไม่ซื่อสัตย์ยังไงมันก็เป็นอย่างนั้น และเวลาที่คุณคุยกับผู้ชายคนอื่น อย่างเช่น เพื่อนร่วมงาน เขาก็จะหงุดหงิดใส่ ไม่พอใจ ทั้งๆที่ตัวเองก็ทำเป็นประจำ ผู้ชายประเภทนี้ ถ้าเขาเริ่มรู้สึกดีกับผู้หญิงอื่นเมื่อไหร่ ก็มักจะสร้างเรื่องต่างๆนานาเพื่อทะเลาะกับคุณ ผู้ชายแบบนี้ตอนที่อยู่ข้างนอก เขาจะวางตัวดีมาก ไม่ว่าจะต่อหน้าเพื่อนหรือครอบครัว เขาจะยกย่องจะชื่นชมคุณทุกอย่าง จนคุณไม่มีข้อเสีย ราวกับว่าคุณคือนางฟ้าลงมาเกิด พูดวนซ้ำๆเป็นชั่วโมงก็ไม่จบ แต่พอกลับถึงบ้านเท่านั้นแหละ สถานการณ์ก็เปลี่ยนไป เหมือนกับว่าเป็นคนละคน ต่อว่าคุณสารพัด ความดีที่เคยชื่นชมไม่มีหลงเหลืออยู่เลย และที่สำคัญจะชอบใช้งานคุณให้ทำนั่นทำนี่ กดคุณให้ต่ำลง ผู้หญิงจงรู้ไว้นะ ก่อนจะแต่งงานกับผู้ชายคนไหนก็ตาม ให้ดูกันนานๆ เพราะไม่อย่างนั้นชีวิตคุณจะเหนื่อยมาก 3. ผู้ชายที่ดูใสซื่อ ดูสุขุม ผู้ชายประเภทนี้บางทีก็ไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดหรอก เพราะผู้ชายประเภทนี้เขาจะดูเหมือนคนเก็บกด เวลาออกไปข้างนอกไปทำงานกับคนอื่น เขาจะยอมคนอื่นได้หมด ใครบอกอะไรก็ทำตามหมด คนทั่วไปก็เลยมองว่าเขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือ น่าคบหา ดูเป็นมิตร มีความอดทนสูง ยอมเสียเปรียบทุกคนได้ ถูกคนอื่นหลอกได้ เลี้ยงคนอื่นได้